สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Morning Morning อันนี้นะคะ จากแปรรูป ต้นไม้ที่ทุ่งนามีเยอะแยะเลยต้นไม้จะมาทำเป็นโมเดล ลักษณะทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ได้หมด ใครมีต้นไม้คนนั้นก็จะรวยนะคะ การปลูกต้นไม้ ต้นไม้มีไม้สารพัดแตกต่างกันไปตอนนี้ ที่ทุ่งนา Vivi มีไม้ประดู่ ไม้แต้ไม้ ไม้ฉำฉา เอาคือฉำฉานะคะ เราก็จะนำมาแปรรูปเป็นต่างๆ แปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์ แปรรูปเป็นทำบ้านทำเรือนไม้ยูคา ไม้ยูคาปลูกสมัยสิบห้าปีตอนนี้ ไปขายได้ก็ขายได้มีราคาเหมือนกันนะคะ ไม้ยูคาแต่เขาทำให้พื้นดินเสียนะคะ อันนี้นี่ขอนไม้ขอนเดียวนะคะ สามารถเอามาทำธุรกิจได้ อันนี้เอามาแปะข้างฝาก็เป็นอีกโมเดล โมเดล โมเดลริงฮอน Alles Horn forever มีประโยชน์มากมายก่ายกองสารพัดที่จะเรามีไอเดียดีๆ เราก็นำไม้มาแปรรูปให้มันมีราคานะคะทำกินทำขายได้รวยรวยรวยนี้ เฉพาะไอเดียดีดี เดี๋ยวกลับมาก่อนสามปีจะมานั่งขายไม้นี่แหละ ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะคะ ชอบคลิปนี้ไอเดียดีๆ กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยเด้อ ใครอยากรวยกดเลยรัวกดรัวๆมาเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย